I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your
อ่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ Bank Gamer ที วี นะครับผม อ่าวันนี้จะมาสอนโหลดเกม Minecraft นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดหนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ อ่า แรกครับเข้าไปที่เบราว์เซอร์เลยนะครับ ผมใช้เป็น Google Chrome นะครับ เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อพอได้หน้าตาแบบนี้นะครับ กด ตรงนี้เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ กดข้ามไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยครับผม แต่ว่าผมได้โหลดไปแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ขอโหลดอีกนะครับ มาที่ เข้าไปที่ไฟล์ที่คุณเก็บไว้นะครับผม ของผมอยู่ที่ Minecraft ตัวนี้นะครับ จะได้เป็นตัวแบบนี้มานะครับ กด Setup Setup เลยครับ เริ่มครับผม รอนะครับ กดจบเลยครับ เข้าไปนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มี Java นะครับผม กดเข้ามาตรงนี้ครับ มันก็จะให้ลง Java นะครับผม กดฟรี Java ดาวน์โหลดนะครับ กดสองครั้งนะครับผม กดดาวน์โหลดไปครับ กด Open เลยนะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ กด Install เลยนะครับ รอนะครับผม รอมันขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าครับ รอตัวนี้ให้เสร็จนะครับผม อ่านะครับขณะนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อ่าครับก็เสร็จแล้วนะครับกดตรงนี้เลยครับ กดกากบาทออกเลยนะครับ อ่าครับ แล้วก็จะ เข้าเกม Minecraft ได้แล้วนะครับ นะครับกดเข้าไปเลยครับ เอาไม่ใช่ครับกดผิดอันครับผม ตัวนี้นะครับผม Minecraft Minecraft เอส พี นะครับผมตัวนี้ครับ อ่า ก็จะใส่ชื่อแล้วก็ Bank Gamer นะครับ ก็จะทดสอบให้ดูด้วยนะครับ ว่าเล่นได้จริงไหมนะครับ อ่าครับเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทย อ่านี่ครับตรงนี้ครับภาษาไทยครับกดตกลงเลยครับ อ่าครับสร้าง เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมก็จะ สร้างโลกใหม่ให้ทุกท่านดูนะครับโหมดเอาชีวิตรอดครับโหมดสร้างสรรค์นะครับผม อ่านะครับ ก็จะมีอะไรเลือกนะครับ เสกหมูนะครับลองดูนี่ อ่านะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ